เห็นไหมเนี่ยของหมดเลยแค่นั้นหนูเพิ่งขยับของ
อืม
ทานไหลบัวกันไหมคะ เป็นตะแซ่บอยู่นะคะ
อะไรเป็นแซ่บ
ไหลบัวกับปลาร้านะคุณโจ
อืม
โจเนี่ย อ่ะขายร้านนี้อยู่ประจำเหมือนกันนะกี่บาทเนี่ย
นี่เหรอครับ70ครับ
นะ เพราะว่าน้อยหน่าเคยบอกว่าถ้าว่าจำราคาไม่ค่อยได้
โดนเบิร์กกะโหลกครับ
<laughs> จะไม่ทำ70 บาทให้ชม
ต่อไปยำหมึก ยำปลาหมึก
ค่ะ
อันนาเอ้ยไม่เอาไปให้ลูกค้าล่ะ
เนี่ยลูกค้ายืนอยู่เนี่ยคุณโจ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณลูกค้าเอาไปเอง เอาไปสะพาน
อันนากำลังคิดถึงใครเนาะ
คิดถึ
<laughs>
งใครดีนะ พูดออกสื่อได้ไหมนะ
อันนา <laughs>
<laughs> หลายคน
จริงเหรอ
นะก็เหมือนแม่นะคะนะ
<laughs> โอ้ลูกค้าเจ๊เล็ก
สมัยก่อนแม่ก็คิดถึงคุณโจ
มาเพียบนะฮะ ครับ
คุณดัมมี่ยังอยู่ก็ยังคิดถึงคุณดัมมี่
ครับ
ตอนนี้คิดถึงแต่คุณโจแล้ว
ครับ เอาแล้วทันชนันชนอนชแนนล่ะ
อ่ะไม่หมายความว่าที่พูดถึงนี่หมายความว่าคุณดัมมี่ไม่อยู่ให้คิดถึงแล้วแต่ก็ยังแอบคิดถึงอยู่
อืม ครับ
อันนี้120 บาทนะคะคุณโจ
120 บาท
จ้า
ยำปลาหมึก
นะคะ มาเรือสุกไข่แดง ดูก่อนนะคะ หนูขออนุญาตให้คุณลูกค้าชมนะคะยำปลาหมึกปลาร้านะคะ120ค่ะให้ลูกค้าชมยำปูม้า70 บาทค่ะ ถอยกลับมาได้แล้วอ๋อลูกค้า ไม่รู้ว่าจะถ่ายค่ะ ไปลูกดูแล กุ้งสุก คุณโจหนูจะมาเล่าอะไรให้ฟัง
ครับ
มีลูกค้าไปติดอยู่ในคลิปพี่สันฮากระจายเลย
อืม
คุณลูกค้าท่านนี้ไม่ได้รู้จักหนูทาง YouTube นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้สมัยใหม่รุ่นคุณอาเลยละค่ะติดรู้จักหนูทาง TikTok
จริงเหรอ
เอาดิ
โอ้โห
เอาดิให้รู้ซะบ้างนะ สมัยนี้
แล้วใครไปลงไว้อะ
ก็น้อยหนาลงหาด1,200ไว้อะค่ะคุณโจ
อ๋อเหรอ ครับ
ที่มือหนูนี่140นะคะ
อืม
แล้วหนูไม่พูดเล่นนะคะยอดดู พออยู่ค่ะ
อ๋ออันนี้มุกเก่าหรือเปล่าที่ว่าจะถึงร้านอะไรนั่นน่ะ
ส่วน หาอะไรนะ
<laughs> ขาดอยู่900,000กว่าอะไรจะถึงร้านนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> มุกเก่ามาแล้วนะ
ไม่มุกเก่า
มุกเก่า
นะเดี๋ยวก่อนลุงโจกลับบ้านเดี๋ยวแม่ให้น้อยหนาโชว์
<laughs>
นะจริงๆ
เกือบล้านวิว
อันนั้นก็ไม่อยากจะเอ่ยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งจานเป็นขนมจีนหน่อยนะคะ แต่ในเซตของคุณป้าแว่นเนี่ย มีอยู่แล้วคือไข่แดงนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าถ่ายรูปอันนี้ก็จะสวยนะคะถ้ารอ อันนี้คือทะเลสุกไข่แดง140 บาท นะคะ ชีวิตของคุณโจนะคะ
ครับ
นะต้องย่องย่องมาถึงจะได้คลิปดีๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวอยู่อีกครกเดียวยำกั้ง
ฮะมีกั้งด้วยเหรอ
มีค่ะ
อ้าวมาไงอ่ะ
ไม่หรอเรามันไม่ค่อยเป็นคนสำคัญไม่มีใครก็ไปถ่ายในตู้เราหรอกเดี๋ยวนี้
<laughs>
เขามาสนใจถ่ายแล้วก็กลับบ้านไป
เฮ้ แต่ถ่ายแล้วกลับบ้าน
ค่ะอันนี้นะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อโทษนะคะถือแล้วกลัวหล่นใช่ไหมคะ เดี๋ยว
ไม่โหลดมันเหนียว
ไม่ลูกค้ากลัวถือไปปลายสะพานแล้วหล่นนะ
อ่า
เดี๋ยวย้ายที่เอาเข้ามุมนั้น ลืม หนูลืมนึกไป คนถือนี่ก็ต้องรุนแรงพออยู่ ดูให้ดีนะคะคุณโจ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เสร็จนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูหั่นเดี๋ยวหนูเอากลับไปให้นะ ถูกใจไหมคะ
อืม
คุณจอกี่บาทพูดละ3 รอบแล้วค่ะ
อันนี้140 บาท
ถูกต้องนะคะ โอเคไหมพอไหม
140 บาทครับผม
ไปนะ
โอเค
ไม่ให้ถ่ายก็หน่อยอีกก็
อืม
<laughs> กั้งปกติหนูจับ70ทานหลายท่านอยากจะเอา70หรือ100ก็ตามใจค่ะ จ้านะ ได้ค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะพี่โป
อ่า ตกใจหมดเลย
ทราบรู้อยู่แล้วว่าหนูจะกะลีกะลานกว่านี้ค่ะ นี่ไม่รีบหนักนะคะ
โอ้ยตอนสมัยก่อนที่ลูกสาวทำยูทูบกับละครคุณสัตว์คุณสัตว์ใช่ไหม คือซื้อจากที่ไปนะเขาฝากซื้อไปถึงนู่นอีกวันหนึ่งอ่ะ ก็ยังอร่อยอยู่นะ
แต่นั่นหนูจะหา ขอจัดจานให้ลูกค้า จานสุดท้ายแล้ว
ไปแช่เย็น
มาลูกคิดตังค์ด้วยลูกแม่จะบอก ยำกั้ง100ปูม้า70ทะเลสุกไข่แดง104หมึกไข่120แค่นั้นแหละน้อยน่า จ๋า4 ใบค่ะไม่นานค่ะแป๊บเดียวแล้วค่ะ จ๋า น้อยหนาคิดแล้วค่ะ คุณลูกค้าเจ๊เล็กเป็นคนทำงานไวค่ะเจ๊เล็กยังเรื่อยๆเองนะคะถ้ามีมาบี้หัวใจบีบหัวใจนะคะ ยำสามครกไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำค่ะ
อืมกั้งกั้งกั้ง อู้เพิ่งเคยเห็นในรอบหลายปีไม่
นี่มือเจ๊เล็กคุณลูกค้าสั่งยำกั้งนะคะ
กั้ง โอ้
100 บาท
ในรอบกี่ปีไม่เห็นกั้งเนี่ย
เดี๋ยวแม่คิดให้ส่งมา
ยำกั้งนะยำกั้งนะครับ
กั้ง100หมึกไข่120ทะเลสุกไข่แดง104ปูม้า7 104 24 36 36 430ค่ะ นะคะทั้งหมดนี้400 กว่าบาทค่ะ เนี่ยคุณโจ
อืม
ป้าแว่นอันนี้ครอบครัวทั้งหมดไหมคะ
คะ
ครอบครัวทั้งหมด จ้ะ ว่าครอบครัวทั้งหมดเลย จ้ะ มากันเยอะมาก จ้ะ เปิด คุณลูกค้าร้านหนูถ้าใครไม่อยากให้หนูเหมาหมูปลาร้าแจกมายืนร้านหนู
อืม <laughs>
ร้านป้าแมวเหมือนกัน ถูกใจนะคุณโจ
ครับ
ได้สิคะ150เจ็ด นะคะ เราไม่เอาแต่เงินคุณได้ไปคุณก็ต้องเห็นแล้วเบื่อเรา <laughs> พอถูกใจไหมคะ คุณลุง หนูจะขออนุญาตคุณลุงไปได้ยังคะ
ยำกั้ง โอเคได้ครับ ยำกั้งนะฮะ
อ่า
โอ้โหยำกั้งนะครับ
ไปแล้วนะคะขออนุญาตบ้านป้าแว่นลาด
ไปเลยครับไปเลย
แล้วใครจะมารับขอ้งแถมคือขนมจีนมาหาหนู
โอ ยำกั้งนะฮะ
ไป
ลูกค้าสั่งพิเศษเลยนะฮะยำกั้งนะ
นะ
โอ้นี่100เนาะ100 บาทนะฮะ
100 เดียวค่ะไม่ใช่101
100 บาทนะครับ
ถ้า 101มันจะ101นะคะ
โอเคครับ นี่สั่งกันคนละจานละจานถือไปเลยครับ
คนได้คนละจาน
ไปกินริมเขื่อน ไปกินริมเขื่อน
เดี๋ยวได้ขนมจีน
หนูบอกให้ ถ้าใครมองปุ๊บพูดเลยค่ะร้านเจ๊เล็กร้านเจ๊เล็กถ้าใครมาแล้วบอกว่าคุณพี่แนะนำมานะเดี๋ยวแถมให้อีก ชอบเปีย
ค่ะ
ทานให้อร่อย ร้านเจ๊เล็ก อันนี้ 150 บาทใส่จานอีกแหละนะ
นี่ครับ เมนูอะไรครับ
ปูม้ากุ้งสดกั้ง
โอ้ยกั้งด้วยคือวันนี้มีพิเศษเมนูกั้งนะครับ ร้านส้มตำเจ๊เล็ก
อ๋อโอเคโอเคขอโทษเลย
ใส่จานเหรอ
ปูม้าสดนะลูกนะจ้ะ
ใส่จานเหรอ
ใช่ลุง
อ๋อ
ทีแรกลูกค้าจะไม่ใส่จานเรากลับขอร้องให้ใส่จาน
แกจะกินนี่
เพราะเราจะให้คุณโจอ่ะ
รีวิว
ได้ภาพใช่ค่ะ
อ๋อคนสั่งสวยด้วยนะ
ภรรยา คุณโจชมลูกค้าค่ะ
ครับ
มากับเมียกล้าดี
อ้าวเขาก็สวยอ่ะ
นะ
หน้าตาดี
ค่ะลูกยิ้ม
โจก็ชอบพูดภาษาอังกฤษ
คุณสุนิจโจเนี่ยเจ๊เล็กขอพูดในช่องนี้แหละนะคะ
ครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่อยู่เป็นลูกนะ
ครับ
น่ารักจะตาย ไหนอะนาสั่งน้ำให้คุณโจยัง
น้ำกล้วยเฮก
อะไรคุณโจ
สวัสดีครับสั่งได้นะครับ
ส่วนอะไร
น้ำกล้วยเฮก
สวยเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขาแมงไดเลยอะ
ผักแมงดามีไหมวันนี้ไม่มีอ่ะ
โอ้โห
มีเหรอหมดไปแล้ว
ใครในช่องนะช่วยจัดการคุณสุนิจโจให้หน่อยดิคะหน้าตู้อะนะ
<laughs> Thank you three time นะนะ Thank you three time นะนะ
ไม่ใช่ thank you teacher
<laughs> นี่น้ำกล้วยเฮกเก้งหัวมาแล้วจ้าขอบคุณเจ๊เล็กด้วยครับ
ดูกันนะคะ
กั้งอีกแล้วกั้งนี่ไม่ได้มีกินบ่อยๆนะก็เป็นบางช่วงนะฮะ ถ้าช่วงไหนสวยๆเจ๊เล็กจะเอามาขายนะ
อันนี้มันเป็นอย่างนี้คุณโจที่ได้กั้งมาแล้วไว้ใจได้เนี่ย
ครับ
ถึงหนูไม่มีเวลาไปหาแต่ว่าเนี้ยเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าอ่ะ คุณพ่อเขามีเรือคุณพ่อเขาออกเรือ
ออกเรือเองเลย
ได้
โหตัดทิ้งทั้งหมดเลย
แล้ว ไม่แล้วน้องเอาข้าวโพดขาย
ครับ
หนูก็เลยสั่งเขามา
อันนี้กั้งประจวบเลยนะ
นี่แหละบ้านเราเนี่ยแหละค่ะนะ
กั้งจากนี้เลย
ถ้ากั้งมะลิจะตัวเท่าแขนหนูไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
นะ หนูเป็นแฟนคลับคุณโจ
ครับ
นะถามมาสิคะว่าเมื่อวานคุณโจอยู่ที่ไหนอยู่กับใครเจ๊เล็กทราบหมดนะ เจ๊เล็กก็ชอบทาน
อ๋อ
อะไรนะเผือกเป็นอาหาร
แอบส่องใช่ไหม ทานเผือกเป็นอาหาร
จะให้ตัว เราชอบเอามาเอาใจหวังว่าเอากำไรแบบว่าให้รวยเลยอ่ะไม่หรอกนะ
ให้อีกเพิ่มให้อีก
กำไรใครก็อยากได้นะ แต่ก็อยากให้ลูกค้าแบบ happy จอดู
ครับ
ไปละ
ใส่จานก่อนสิ
ไหนอะ
แต่งจานก่อน
ใช่ อ๋ออันนี้จานนี้
อืม เพิ่มเผ็ดอีกไหมแถมให้ฟรีเผ็ดเผ็ด
ไม่ต้อง
ฮะ ดีเหรอเอาพอแล้ว อันร้านนี้ก็ไม่ห่วงพริก
หนูเจ๊เล็กมีวิธีแนะนำถ้าหนูจะไม่ให้คุณโจยุ่งกับหนูหนูบอกว่าลุงไม่เป็นไรค่ะคุณลุง
<laughs> ผมไม่ต้องยุ่งใช่ไหม
คุณปอมมาเหรอคะ คุณปอมใช่ไหมคะคุณปอมขออีกสัก5 นาที เดี๋ยวน้องไม้นะลูกโอเคแล้วก็คุณปอมต่อจ้ะ
มาแล้วมาแล้วมาดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูตอนเทนะครับ เยอะมาก150 บาท
จ้ะ
กั้ง
คุณลูกค้าสั่งแบบนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะลูก เจ๊เล็กไม่มีหน้าไม้หลังไม้นะลูกนะ น้องแจงสวัสดีค่ะลูก เสร็จแล้วลูกจ๋า นายแม่แยกแล้วใส่น้ำแข็งให้หนูเลย จ้ะโชคดีนะลูก แม่ใส่น้ำแข็งแล้วสบายเลยนะ ไปนะคะ